กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้มาพบกับช่อง GMP สายหัวลั่นกันอีกแล้ว วันนี้ก็ มาดำน้ำกันอีกเช่นเคย เราต้องมาซ้ำไง อืม ก็วันนี้มาดำน้ำกันนะครับกับทริปเพื่อนๆ เหมือนอารมณ์ประมาณแบบรียูเนียนนะครับ ก็ตั้งแต่มปลาย ตอนนี้เราก็ไปแล้ว ตรงนี้ ใกล้ๆเลย ถึง ท่าเรือแล้วนะครับผม นี่ก็ ซอตี
ครับยืนตรงนี้เลยครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ครับ
ลงเรือค่ะ เดี๋ยวอัดคลิปก่อน
อ๋อได้คลิป อ่ะโอเคหันหน้ามาเลย
ไปลงเรือ
ครับ นี่ครับ
ไปพี่ไก่
ถอดหมวกได้ไหมครับเงาบังหน้าครับ
ถอดหมวกได้ไหมคะพี่
ตอนนี้ก็ขึ้นเรือเรียบร้อยแล้ว นี่ก็บรรยากาศนะครับ กำลังไปแล้ว
ถึงแล้วค่ะ
เขาหาว่า และเหมือนว่าใครปวดเยี่ยวอ่ะ
ไปค่ะ
ไม่ใช่
เราจะไปซื้อบัตรกัน
ไม่สักหน่อยอ่ะ
โดยใช้เหตุอะไรอย่างเงี้ย
เราจะไปซื้อบัตรกันจ้า
นี่เขามีหมวกให้เสื้อให้
ไปแล้วไปซื้อบัตรกัน
ไปเลยเดินไปเลย
ไป อันนี้พี่ๆมาทำอะไรกันเลย มาขับโกคาร์ท อยากขับด้วยอ่ะแต่กลัว
เดี๋ยวนี้เรามาลองแบบสี่ล้อบ้างดีกว่า
ไปเดินไปเยอะๆ
เรามาลองแบบสี่ล้อ
ลองสีอะไรนะสีล้อ
เราเล่นแต่สองล้อไปแล้ว
แล้วพี่เลี้ยวไปดูทำไมวะ ตรงนี้
น่าเกลียด มีลายรถไหมเนี่ย ครับ
ก็ซื้อบัตร
สาวอ่ะ
ซื้อบัตร ซื้อบัตร
ลดเท่าไหร่ลดห้าร้อย
ยี่สิบร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม มีมีเท่าไหร่นะสี่ร้อยกับเท่าไหร่นะ นะหกร้อย
ถ้าเกิดว่ามีไลน์ก็จะลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เคยเดี๋ยวนะเคยเพิ่มมาแล้วแต่หาไม่เจอแล้ว
สแกนอีกครั้งหนึ่งก็ได้
อืม
อ่า แอดไลน์แบบนี้
เดี๋ยวให้เขาทำ
แล้วก็จะมีลดราคานะคะ
มันมีสองราคา มันมีสี่ร้อยกับหกร้อย
ฮะ มันได้ขับป่ะ
ไม่ได้ขับ ยืมหมวกหมดได้ เอาไปเลย สมมติถ้ายืมหมวก
ไม่ลงก็ลงวะ
ออนแกนขับกับเขาด้วยเหรอ ฮัลโหล
ว่าไงนะสาว
ฮัลโหล
อ่ารอที่บ้านเลยเดี๋ยวผู้ใหญ่เขาพาไปผม
แล้วก็ได้บัตรมาแล้ว
สิบนาทีนะ
บัตร ได้บัตรมาแล้วค่ะ ไปเดี๋ยวพี่ๆเขาจะไปขับโกคาร์ทกัน ตอนนี้เขาก็เตรียมรถ เตรียมรถ เตรียมรถ อยากขับจังเลย อันนี้ทำอะไรคะสาวสาว
เราลงรุ่น lady
สาวสาวๆทำอะไรคะ <laughs> เติมพลังไป เราเป็นกองเชียร์ เราต้องไปเชียร์
กองเชียร์
กองเชียร์ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรา
ก็เตรียมตัวนะครับผม และนี่คือบัตรโกคาร์ทนะครับ
ย้อนแสงเด้อ
ไม่ต้องยืนโมต้องออกไปข้างนอก เฮ้ย เราออกไปตรงนี้เลยไหม
เออ
รถน่าจะไม่แล่นอ่ะ
ย้อนแดดไหมเนี่ย
ปิดกระจกลง
เหมือนอันนี้เลยอ่ะที่ชี้ตัวฆาตกรอ่ะ ทำแผนทำแผน
แดดมาแล้ว
ก็ตอนนี้ก็ ถ่ายรูปก่อนนะครับ ก่อนที่จะแข่ง ก็เดี๋ยวเราจะไปดูดีครับผมเพราะว่าผมนี่เพิ่งผมก็เพิ่งเล่นมาเนี่ยเพิ่งจะมาเล่นครั้งแรกกันเนี่ย เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับว่าสภาพการขี่โกคาร์ทของผมนี่จะเป็นลักษณะแบบไหน ครับ อ่ะเนี่ยเหรอ โอเค ก็ เตรียมตัวกันออกแล้ว
ใจเย็นๆค่ะทุกคน
เราจะมาถ่ายรูปอ่ะร้อน
อันนี้พวกดันเหรอเนี่ย อันนี้ก็เดี๋ยวพี่เขาจะดันละ เต็มตัว
Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now.
ฮะ
Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. Here I never let the doubt creep in. Gotta pop A couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in.
โอ้
Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright.
โอ้ยไป โอ้ยท่านผู้ชมดู
Yeah, let's go. I don't wanna break down.
แต่ก็ มามาลองมือกันนะ
I always feel like I could break now, but I never let it take me to that place now.
ผมก็ยังไม่ค่อย เก่งเซียนพอ
I won't ever let my thoughts get away now. I got better things to do, picking fate now. I just wanna be the best, call me great now. I don't know if I'm okay or insane now. I remember better days on the playground, hoping I can find my way.
ก็มาลอง รอแป๊บ
Even when I'm feeling down, I fight.
นะ
Even when I don't know what is right, I'ma pick a side and I'ma take pride. I will decide my fate and I will never let them tell me who I am. If you try to shape me, I'll be damned. Planet on the ground is where I stand. Never give up, that was always the plan.
โอ้
It's so cold outside.
ยมันแรงอย่างวะ
I'm alone, I'm alright. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright.
โอ้ย ไปแล้วเว้ย ไม่มี อ๋อมีมีมียี่สิบบาท นี่คือกลุ่ม lady นะครับ เมื่อกี้ผู้ชายเขาแข่งกันไปแล้ว อันนี้ก็เลยมีแต่เดี๋ยวผมส่ง คุณหญิงมด ลงสนาม ในการแข่ง lady lady ก็มีอยู่ ห้าคนนะครับ ไม่มีแล้ว ก็ก็เดี๋ยวไปรอดูกันได้เลยครับว่าสภาพ <laughs> สภาพ lady เขาจะเป็นยังไงกัน เขาจะเข้าข้างทางกันหรือไม่ มีเขามีเสื้อให้ มีหมวกกันน็อกให้นะครับ นี่มีบริการหมวกเสื้อคลุม นี่ก็เสื้อคลุม นี่อันนี้คือตัวเต็งนะครับ ตัวเต็ง เป็นไง ตัวเต็ง
ตัวเต็ง
อ่า
เฮ้ยมีชุดแบบนี้ด้วยเหรอ
อ่าครับ นี่ก็อยู่ในช่วงของการซื้อบัตรก่อนนะครับ
โอ้ยตื่นเต้นจังเลย ทุกคนตื่นเต้นมากๆ เราขับรถไม่เป็นนะ แต่เราก็แบบ เฮ้ย สนุกว่ะ โอ้ย เฮ้ย ตื่นเต้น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 
ตอนนี้ก็คุณหญิงมดมาแล้วนะครับ คุณหญิงมดมาแล้ว
เฮ้ย หอยเจ้เรานำไปแล้ว เจ้แต่เจ้แบบเจ้เบาๆไง ไหนแจ้แบบแจ้เบาๆไง แจ้ เบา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  เฮ้ย ดีนะหลบทัน ตัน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  ตอนนี้ความกลัวเริ่มหายไปบ้าง แต่ตอนนี้จะอ้วกละ กูขับรถแล้วกูเนี่ย ทำไมกูขับรถแบบเฉไปเฉมาวะฮัลโหล ทุกคน บาย เฮ้ย แจ้เขาจะมาน็อกรอบเราอีกแล้วอ่ะ ไปเลย เฮ้ยเว้ย โอ้ยตามเจ้ไม่ทัน ทำไมเจ้ไปเร็วจังเลยอ่ะ เฮ้ย ทุกคนเคยเห็นนิชนันดิบโค้งยัง <laughs> เวทเป็นไง ได้แค่ครึ่งโค้งแหละ เฮ้ย ไปเว้ย เอาหน่อย เอาหน่อย เฮ้ย เอ้ย เมื่อกี้เจอน้อง น้องไปอยู่ข้างทางซะแล้ว โค้งเนี่ยนะ ไม่ได้สักที ยาก เว้ย เฮ้ย ไปแบกไป เอาอีกรอบนึงเหรอ <laughs> โถ่เอ้ยรอบสุดท้ายแล้ว บาย ฟิว คนบ้าเลยขับรถ ไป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  เฮ้ย ได้ปะ เชื่อไหม พอเรามีครั้งแรกแล้วอะ ครั้งสองเรามาแล้วอ่ะ ไป ขออีกรอบ ขออีกรอบ ขออีกรอบอัดอยู่ปะ อัดอยู่ปะเฮ้ย ขออีกรอบได้ปะ มาเอาเราออกเลยเดียวออกไม่ได้อ่ะ ออกไงอ่ะ โอ๊ย
ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็ Subscribe กดไลค์กดกระดิ่ง แจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปของผมด้วยนะครับผม และวันนี้ก็ ขอบคุณลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ